ประจำเดือนแบบไหนเสี่ยงมีลูกยาก คุณลองดูนะคะว่าตอนนี้ถ้าคุณกำลังอยากมีลูกหรือคิดจะมีลูกในอนาคต และประจำเดือนคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า เพราะมันเป็นสัญญาณบ่งบอกเลยค่ะว่าคุณน่าจะมีปัญหามีลูกยากในอนาคต คิว แอนด์ เอ by เพนัจจี้ ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันว่าประจำเดือนแบบไหนที่เสี่ยงมีลูกยากในอนาคต หรือตอนนี้คุณกำลังเกิดภาวะว่า ทำไมหนูปล่อยมานานและหนูไม่มีลูกสักที คุณมาดูประจำเดือนของคุณค่ะ ว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ข้อแรกเลยค่ะ ดูจากรอบประจำเดือน รอบประจำเดือนนับยังไง พี่นัจจี้เคยลงคลิปอธิบายแบบโดยละเอียดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูอีกทีนึงคุณกลับไปย้อนดูได้ค่ะ ชื่อคลิปว่านับรอบประจำเดือนฉบับมือใหม่ วันนี้ขออนุญาตอธิบายแบบสำหรับคนที่ยังไม่ได้ย้อนไปดูนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจและไปต่อกันง่าย นับแบบนี้ค่ะ รอบประจำเดือนคือระยะห่างของการมีประจำเดือนแต่ละครั้งนะคะ ว่ามันมีระยะเวลาตรงนี้กี่วัน เช่น คุณมีเมนวันแรกนะคะ วันที่หนึ่งตุลาคม มีเมนครั้งต่อไปวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม แปลว่าระยะห่างตรงนี้ของคุณคือ ยี่สิบแปด วันถูกต้องค่ะ อันนี้แหละค่ะ เรียกว่ารอบเมนหรือรอบประจำเดือนของคุณ แล้วตัวเลขตรงนี้สำคัญยังไง โดยปกติเฉลี่ยของคนทั่วไปคือ ยี่สิบแปด วันค่ะ แต่ถ้ามันจะ ยี่สิบแปด วันเป๊ะตลอดไหม หรือแต่ละคนจะ ยี่สิบแปด วันไหม ตอบว่าไม่ค่ะ มันสามารถบวกลบได้อยู่ในช่วง เจ็ด วัน หมายความว่าระยะห่างของรอบประจำเดือนนะคะ อยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วันได้ ถือว่าปกติ บางเดือนคุณอาจจะ ยี่สิบแปด วัน บางเดือนคุณอาจจะ สามสิบ วันได้ ไปดูรีวิว รอบประจำเดือนของพี่นัจจี้ได้นะคะ พี่นัจจี้เคยรีวิวแอปตัวหนึ่งไว้ ชื่อว่าแอป Flow นะคะ อันนั้นน่ะข้อมูลในนั้นคือ รอบประจำเดือนของตัวพี่นัจจี้เอง ฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากัน ถ้ายังอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วันคือปกติ ใครมีระยะห่างของตัวเองตรงเนี้ยเกิน สามสิบห้า วันหรือเกิน สามสิบแปด วันนะ คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะ จะบอกว่าอันนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่จะบอกคุณได้ว่าคุณเสี่ยงมีลูกยากแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณเกิดภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรัง อะไรอีกที่เป็นสัญญาณบ่งบอกก็คือหนึ่ง ระยะห่างของประจำเดือนตรงนี้ของคุณเกิน สามสิบห้า วันหรือเกิน สามสิบแปด วัน คนที่มีประจำเดือนใน หนึ่ง ปีปฏิทินหรือ สิบสอง เดือน น้อยกว่า เก้า ครั้งค่ะ งั้นคนที่ถามพี่นัจจี้ว่าหนูมีประจำเดือนเดือนเว้นเดือนผิดปกติไหม ถ้าคุณมีประจำเดือนเดือนเว้นเดือนแปลว่า หนึ่ง ปีคุณมีประจำเดือนเพียงแค่ หก ครั้ง ซึ่งน้อยกว่า เก้า ครั้งถือว่าผิดปกติค่ะ หรือคนที่ประจำเดือนไม่มา ติดต่อกันเกิน สาม เดือน ตรวจแล้วขึ้นขีดเดียว ตรวจแล้วไม่ท้อง อันนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าไข่ไม่ตกเรื้อรัง ซึ่งไข่ไม่ตกเรื้อรังเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆเลยค่ะ สาเหตุแรกอันดับหนึ่งนำมาเลยก็คือภาวะถุงน้ำในรังไข่หลายใบหรือ พี ซี โอ เอส แต่มันก็ยังมีอีกหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์ ภาวะฮอร์โมนเพศชายสูง ภาวะฮอร์โมนบางตัวสูงนะคะ เช่นโปรแลคติน มีเนื้องอกในในสมอง ซึ่งพวกเนี้ยค่ะคุณต้องไปได้รับการวินิจฉัย เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการที่คุณไข่ไม่ตก มันก็จะทำให้คุณมีประจำเดือนปกติ ซึ่งมันเป็น สิ่งแรกที่จำเป็นในการที่คุณจะตั้งท้องค่ะ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะว่าเมนมาไม่ปกติ เมนมาไม่สม่ำเสมอ หนูจะเป็นโรคอะไรร้ายแรงหรือเปล่า สัญญาณที่ไข่ไม่ตกเนี่ยค่ะ มันอาจจะเกิดจากอีกหลายสาเหตุนะคะ เช่นเครียด คุณนอนดึก ตื่นเช้า นอนไม่พอ นอนน้อยกว่า หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ หรือมีเรื่องให้กังวลใจ ประจำเดือนคุณไม่มาได้นะ พวกนี้มันเป็นระยะสั้นๆชั่วคราวนะคะ หรืออีกหนึ่งอย่างที่มักจะเกิดขึ้นคือน้ำหนักตัวค่ะ บางคนน้ำหนักตัวมาก น้ำหนักตัวเกินนะคะ ก็จะทำให้เมนมาน้อยมาไม่สม่ำเสมอหรือไม่มาได้ แบบไหนที่เรียกว่าน้ำหนักตัวเกิน ดูจากการคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ ค่ะ ตัว B ตัว M ตัว I นะคะ ถ้าคำนวณออกมาแล้วเนี่ย คุณมีค่าเกิน สามสิบ เป็นสัญญาณว่าคุณเข้าสู่ภาวะอ้วนค่ะ หรือบางคนตอนแรกก็อาจจะน้ำหนักตัวปกติ และน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น up level มาก ก็ทำให้เมนไม่มาเช่นกัน หรือบางคนลดน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว ก็ทำให้เมนไม่มาเหมือนกัน ลองสำรวจก่อนนะว่าไอ้ปัจจัยพื้นฐานพวกเนี้ยคุณมีหรือเปล่า แต่ถ้าคุณดูแล้วทุกอย่างปกติดีค่ะพี่ แต่หนูมีแบบเนี้ยมาหลายปีแล้ว หาหมอเถอะจ้ะหาสาเหตุนะ ข้อสองค่ะ ดูปริมาณของประจำเดือนและจำนวนวันที่คุณเป็นประจำเดือนต่อครั้งนะคะ โดยเฉลี่ยเราจะมีประจำเดือนประมาณ สองถึงเจ็ด วัน แล้วก็ปริมาณเลือดที่เป็นต่อครั้งเนี่ย โดยสังเกตจากจำนวนผ้าอนามัยที่เราเปลี่ยนต่อวันนะคะ ว่าเฉลี่ยประมาณ สามถึงห้า แผ่นต่อวัน โดย มีปริมาณเลือดที่เปื้อนผ้าอนามัยเกินครึ่งแผ่น อันนี้คือปกติ แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณมีประจำเดือนแค่ หนึ่งถึงสอง วันและเลือดน้อยมาก บางคนบอกเลือดเป็นหยด บางคนบอกพี่ไม่หนูไม่เคยมีประจำเดือนเกินครึ่งแผ่นของผ้าอนามัยเลย หรือคุณมีประจำเดือนนานเกิน เจ็ด วันขึ้นไป บางคนมีเป็น แปด วันหรือ สิบ วัน และปริมาณเลือดเนี่ยเยอะมากตลอด หรือคนที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก สอง ชั่วโมงโดยเลือดเนี่ยเปื้อนเต็มแผ่นตลอด เนี่ยเป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วค่ะว่าคุณเกิดความผิดปกติ อีกหนึ่งอย่างนะคะ บางคนเป็นลักษณะของ เลือดออกกระปริบกระปอย ก็คือเป็นเลือดปริมาณน้อย แต่เป็นนอกรอบที่ไม่ใช่ช่วงที่คุณควรมีประจำเดือน ประจำเดือนหมดแล้ว คุณยังมีเลือดออกกระปริบกระปอยออกมาตลอด โดยที่คุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับการคุมกำเนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกินฉีดหรือฝัง อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผิดปกติ หรือ มี ลิ่มเลือดออกมาพร้อมกับประจำเดือนค่ะ อาจจะเป็นลิ่มเลือดขนาดเล็กนะคะ ถ้านานๆออกมาทีไม่ต้องกังวล แต่ถ้าออกมาทุกเดือนและขนาดใหญ่ขึ้น บางคนบอกว่าเท่าปลายนิ้วก้อยค่ะพี่ บางคนบอกใหญ่เท่าเหรียญเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญเท่าเหรียญบาทเลย อันนั้นอะกังวลใจได้เลยนะคะ แต่ถ้ามันออกมาเป็นลักษณะเยื่อๆคล้าย เยื่อไผ่ อันนั้นไม่ต้องกังวลเนาะ ถ้ามันออกมาเล็กๆน้อยๆแบบนั้น เพราะว่าอันนั้นอาจจะเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกของคุณที่หลุดลอกออกมาเป็นแผ่นหรือเป็นชิ้นขนาดใหญ่ที่ทำให้คุณมองเห็น เพราะว่าประจำเดือนของคุณนะคะ เกิดจากการหนาตัวของเยื่อบุโพรงมดลูก ซึ่งมันอาจจะปนออกมากับประจำเดือนได้ ข้อสองค่ะ การปวดที่ผิดปกติ เราสามารถปวดท้องประจำเดือนได้ทุกเดือนนะคะ โดยที่ไม่ผิดปกติอะไรโดยอาจจะปวดหน่วงๆบริเวณท้องน้อยเนาะ บางคนบอกปวดเกร็งนะคะ บางคนบอกว่าปวดเหมือนอยากเข้าห้องน้ำ อยากอยากถ่ายเนาะ หรือบางคนปวดหลัง ซึ่งอาการปวดที่เป็นเกี่ยวข้องกับการมีประจำเดือนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอะมักจะมี สองถึงสาม วันก่อนที่เราจะเริ่มมีประจำเดือน และพอเรามีประจำเดือนไปแล้ว สองถึงสาม วัน อาการปวดพวกนี้จะต้องดีขึ้นหรือหายไป แต่ถ้า คุณไม่หายไป ปวดมากขึ้น และแต่ละเดือนมีการปวดเพิ่มมากขึ้นทุกๆเดือน เช่นเดือนนี้คุณอาจจะกินยาแก้ปวดหนึ่งเม็ดและอาการดีขึ้น แต่เดือนต่อไปต้องแบบเพิ่มเป็นสองเม็ด หรือปวดจนทำอะไรไม่ได้เลย หรือคุณปวดเหมือนคุณจะเป็นประจำเดือนปวดท้องน้อย แต่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณมีประจำเดือน พวกนี้ค่ะมันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณอาจจะมีภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ซึ่งอันเนี้ยคุณจำเป็นจะต้องไปตรวจนะคะ เพื่อว่า แน่ใจว่ามันเป็นหรือไม่เป็น ถ้าเป็นแล้วเนี่ยคุณจะได้ทำการรักษาถูก แต่ทั้งหมดที่พูดมาสามข้อนี้นะคะ จะใช้กับคนที่มีประจำเดือนเกินสองปีแล้วนะ คนที่เพิ่งเริ่มมีประจำเดือน หนึ่งถึงสอง ปีแรกอะค่ะ ฮอร์โมนคุณอาจจะยังไม่สมบูรณ์ ไข่คุณอาจจะยังตกไม่สม่ำเสมอ มันก็อาจจะทำให้ประจำเดือนคุณผิดปกติได้ เช่น มาเดือนแรกแล้วหายไป สามสี่ เดือนแล้วเพิ่งมาใหม่ หรือปริมาณที่มาต่อครั้งอะค่ะ น้อย หรือบางทีบางคนมามาก บางคนเป็นกระปิบกระปอย บางคนมานาน ถ้าพ้นสองปีแล้วคุณยังมีภาวะอาการแบบนี้อยู่ พี่นัจจี้แนะนำว่าคุณควรไปพบหมอนะคะ ใครมีประจำเดือนแบบไหนหรือมีคำถามอะไรนะคะ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวพี่นัจจี้จะมาทำคลิปตอบให้ค่ะ